คั่นเข้ากันเลย ต้องไปนี่ที่ท้ายออกจากบัตร <laughs> แล้วพี่น้องเขาคั่น เจ้านี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานแล้วครับ ที่เป็นเขาเจ้าเฮ็ดขายกันนะครับผม สุดยอดครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โล คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับแฟนคลับนะครับ หรือว่าเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ที่เข้ามาติดตาม 2,000 ซับนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาฉลองตามนะครับ และเป็นกำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันเนาะพี่น้อง มีหยังก็คอมเมนต์ บ่เข้าใจหยังเขาถามได้นะครับเนาะ คอมเมนต์กันได้นะครับ คุยกันได้นะครับ ครับ มีหยังก็คุยกัน ฮักกันยาวๆ แบบพี่แบบน้องครับผม ครับ ลุยเลยครับ เดี๋ยวผมพาเฮ็ดไส้กรอกครับผม นะครับ เครื่องมันนะครับ จะมีตะไคร้นะพี่น้อง ตะไคร้ หอมหัวแดง ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็อันนี้ข่านะครับ ข่าน้อยนะครับ นะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม ข่านะครับ แล้วเราก็สินำไปตำใส่ครกเลยครับ มาตำใส่กันเลยครับ ตะไคร้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ตำให้ละเอียดเลยพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยหอมหัวกระเทียมครับผม ต้องตำให้แหลกก่อนนะพี่น้อง ครับผม อันนี้ก็เป็น อันนี้ที่เป็นมันมันนะครับเนาะ มันหรือว่าสามชั้นก็ได้ครับ อันนี้ที่เป็นเนื้อแดงนะครับเนาะ แล้วอันนี้ที่เป็นไส้มันครับ นี่ไส้เนาะครับ แล้วก็นี่คือข้าวครับผม มันต้องใส่ข้าวพร้อมครับผม ใส่ข้าวเจ้าเขานี่แหละพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องนะครับ ที่ผมตำเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีกระเทียม ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับ หอมหัวแดง ข่านะครับ นี่ใส่ตำเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เขาสิมาเข้าขั้นตอนที่ว่าเขาสิคั่นเลยครับพี่น้อง นะครับ ครับ เครื่องปรุงก็สิมีเกลือนะครับ แล้วก็ผงนัวครับ ผงชูรส แล้วก็รสดีนะครับ เครื่องปรุงมีเท่านี้พี่น้อง นะครับ เนื้อแดงลงไปเลยครับผม เนื้อแดงลงไปเลยครับพี่น้อง แล้วก็มันครับผม เนื้อแดงกับมันครับ แล้วก็ตามไปด้วยอันนี้ครับ เครื่องที่เขาตำไว้ครับพี่น้อง ผมสิพาเฮ็ดไส้กรอกอีสานเนาะพี่น้อง เครื่องตำไว้แล้วครับผม นี่ครับผม ครับ แล้วเขาก็สิมาใส่รสดีครับผม ใส่รสดีเข้าไป โอเค แล้วก็ อันนี้คือผงนัวครับ เขาต้องใส่ด้วยพี่น้อง ใส่เพื่อมันนัวเนาะ ผงนัว ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้เป็นเกลือครับ เกลือ ใส่เกลือเข้าไป แล้วเขาคั่นเข้ากันเลยพี่น้อง คั่นเข้ากันเลย คนเข้ากันครับผม ให้เนื้อมันเข้ากันดีๆกับมันครับผม เนื้อกับมันเข้ากันดีๆ ง่ายๆครับพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆครับพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาฉลอง 2,000 คลิป 2,000 ซับครับผม มาเฮ็ดแหนมอีสานครับ นะครับ เฮ็ดกินกันอยู่ในบ้านผู้ใดว่างๆหรือว่าอยากเฮ็ดกินอยากกินก็เอาไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เนี่ยสูตรมันก็ง่ายๆครับผมแต่ว่าเฮาก็ใช้เวลาคั่นให้มันเข้ากันเฮาก็ แล้วก็เผาแล้วเฮาก็ตามด้วยนี่ครับข้าว ครับข้าวเจ้า นะครับใส่ข้าวเจ้าเข้าไปครับผม มันเฮามักข้าวหลายก็ใส่หลายแต่ว่าจะหลายเกินนะพี่น้อง เฮาก็สิใส่ประมาณถ้วยหนึ่งครับผมข้าว ใส่ข้าวประมาณถ้วยหนึ่ง แล้วก็คั่นให้เข้ากันเลยครับพี่น้อง คั่นเข้ากันเลย ต้องไปในที่ท้ายออกตลอด <laughs> แล้วพี่น้องเขาคั่นให้มันเข้ากันแล้วพี่น้องนี่ครับมันก็จะออกมาแบบนี้ครับท่านเห็นบ่
เห็นไหม
ครับมันจะคั่นเข้ากันแบบนี้เลยพี่น้องแล้วเขาก็ซิมเบิ่งรสชาติมันเขาก็แตะลิ้นเขาเบิ่งก็ได้พี่น้องเขาก็เอานัวๆไว้ก็พอดีแล้วก็ โอเคเลยครับแค่นี้ครับเองวิธีการครับแค่นี้ แล้วเขาก็สิมา นี่ครับเอาเขาก็ใส่ขวดนี่ครับ ข้อขวดครับใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาเบิ่งที่การใส่ครับผม นี่ครับใส่เขาก็ไปปิ้นล่างออกอย่างดีเลยพี่น้องต้องปิ้นล่างออกก่อนนะครับมันทำมันจะขมเลย ครับ ใส่เขาต้องปิ้นล่างออกก่อน ครับแล้วเขาก็มาจับ ยัดใส่กับข้อขวดเลยครับ ใส่กับข้อขวด นี่ครับประมาณนี้พี่น้องแล้วก็จับไว้พี่น้อง แล้วใส่นี่เข้าไปยัดเลยครับ ยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวพี่น้องจับยัดเข้าไปเลยครับ แค่นี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานแล้วครับที่เป็นเขาเจ้าเฮ็ดขายกันนะครับผมนี่คือสูตรมันครับผมสูตรเฮ็ด วันนี้เฮาสิเฮ็ดกินกันเองครับผม ฉลอง 2,000 คลิปพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาติดตามนะครับเขามาชมนะครับเขามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับวิธีการยัดมันก็ง่ายๆพี่น้องยัดลงแบบนี้นะครับ มันก็ได้แล้วครับ ได้แล้วครับเอาไปติดตามอีกรอบนึงตอนย่างครับผม นี่ครับเฮายัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาสิเอาไปอบเลยครับบัดนี้ เราใส่เตาอบเนาะครับบ่ได้ย่างครับนี่ยัดอบเฮาเลยครับผม
นั่นแหละนั่งลง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว บ่แจ้งเลยเดี๋ยวนะแล้วเฮาสิมานำลงเตาไอ้หม้ออบเฮาเลยครับผม นี่ครับอบไป นี่ครับเฮาสิอบไปประมาณจักตั้งไว้จัก30นาทีนะพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกตอนมันสุกเนาะครับ เฮาก็สิอบเลยครับบัดนี้ พี่น้องรอจักหน่อยครับผม ใส่เวลา30วิ30วิหรือ30นาทีป่ะ
เดี๋ยวเอามาเสียบปลั๊กก่อน
นะครับ
เสียบปลั๊ก
นี่ครับ30ถึง45แหละครับอันนี้ เจียว30ก็สุกก็ดีครับถ้าอยากแฮมเนี่ยก็ถ้าอยากได้แฮมกรอบๆแห้งๆก็จะอบประมาณ45นาทีพี่น้องหันเอาสุกก็ดี ก็จะประมาณ30นะครับ30ถึง45นี่แหละพี่น้อง นะครับเอามารอแป๊บเดียวครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนมันสุกครับผม นะครับหลังจากที่เขาเฮ็ด เอาเขามาใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอามาเบิ่งกันว่ามันเป็นจังไดครับ โอ้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันแหมกว่านี้จักหน่อยก็ได้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเบิ่งกัน พี่น้อง เราจะให้มันแหมกว่านี้จักหน่อยก็ได้ครับ พี่น้องมันสุกแล้วพี่น้อง น่ากินเลยพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดน่ากินมาก นะครับเดี๋ยวผมสิเอาออกใส่จานนะครับผม เดี๋ยวผมสิบอกใส่จานก่อนนะพี่น้องนะ ผมมาเบิ่งอีกรอบนึงครับผมอยู่ผู้เดียวมันเห็นยากเลยพี่น้อง เนี่ยเบิ่งข้างหลังข้างนี้พี่น้องปีนเบิ่งข้างนี้ โอ้สุดน่ากินเลยพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวค่อยไปชิมกันพี่น้อง เดี๋ยวค่อยชิมเดี๋ยวค่อยชิมกันครับ นี่พี่น้องหลังจากที่เขาสุกเรียบร้อยแล้วครับนี่เอาออกตักออกมาครับผมโอ้ยเป็นแต่แซ่บพี่น้องเลย มาสลองน้ำกันครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวผมสินำไป ตัวที่มันท่านได้ย่างเขามาอีกครับพี่น้อง นะครับผมสินำตัวนี้เขามาย่างอีกครับ ที่บ่ได้พี่น้อง จับใส่ นะครับเดี๋ยวสิย่างตัวนี้อีกครับผม ครับเดี๋ยวตัวนี้สุกแล้วครับผม นี่รอกินเลยครับพี่น้อง
มา เก็บ ไม่ใช่เก็บ
ครับผมสำหรับไส้กรอกอีสานเฮาครับพี่น้อง สูตรใดกับสูตรนี้แหละพี่น้องแซ่บครับลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับผม ขอบคุณแฟนคลับทั้ง 2,000 คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบฝากคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจน้ำนะครับ คนพลัดถิ่นพากินพาเที่ยวครับผม ครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาฉลองน้ำกันครับพี่น้องเฮ็ดเพื่อฉลอง 30ไอ้2,000 คนครับที่เขามาติดตามนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เฮ็ดมาเฮ็ดไส้กรอกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้าอยากเฮ็ดไปกินเฮ็ดกินแซ่บๆนะครับก็ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งพี่น้อง รับรองว่าอร่อยมากครับผม สูตรนี้ เด็ดครับผมนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันคือเก่าครับผม ก่อนที่นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทางช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเที่ยวด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ